กรมอุตุนิยมวิทยายังประกาศเตือนภัยอย่างต่อเนื่องนะคะให้เฝ้าระวังฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่างและคลื่นลมแรงในอ่าวไทยค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่ 11 เรื่องฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ตอนล่างและคลื่นลมแรงในอ่าวไทยโดยบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทยตอนบนส่งผลให้ช่วงวันที่ 23 ถึง 25 ธันวาคมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงทำให้ภาคใต้ตอนล่างบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและปริมาณฝนตกสะสมสำหรับอ่าวไทยจะมีคลื่นลมแรงคลื่นสูง 2-4 เมตรขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้ชายฝั่งระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 24 ธันวาคมส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงและอุณหภูมิลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสบริเวณยอดเขาสูงจะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นในบางพื้นที่